สวนเกษตรผสมผสานนะคะข้องใหญ่แคมปิ้ง
แคมปิ้ง
กินมาคาโดด้วย
กินอะโวคาโดอร่อยอร่อยนะคะอันนี้ปลูกปลอดสารอย่างดีเลยค่ะ
เดี๋ยวให้แม่บุ๊กไปตัด
บรรยากาศดีมากเลย นี่สุดๆของความสุขนะคะ อันนี้เรียกว่าสโลแกนที่ว่ามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน มีชีวิตเป็นอยู่แบบพอเพียงค่ะ
มีช่อง YouTube ด้วย
เอามา
ค่ะ
เอาความ
แนะนำช่อง YouTube หน่อย
อยู่ในนี้นะคะปลูกต้นไม้
อาจารย์
ทุเรียนฝั่งนู้นเป็นทุเรียน
3อย่างประโยชน์ 4อย่างนะคะ ในสวนเดียวกันผสมผสาน มีชั้นข้างล่างนี่ก็จะมีแก้วมังกร ทุเรียนแล้วจะมีอะโวคาโดด้วยในที่เดียวกัน
สาธุ ถ้าแก่สวนผลไม้วะนี่
ค่ะ
ลูกน้องครับ
เหรอ
ก็เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวนะคะ ตรงนี้
โอ้โห
ภูเรือ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อำเภอภูเรือ
คุณแม่ อันไปลาดมัน
บ้านห้วยลาดค่ะ บ้านห้วยลาดบ้านห้วยลาดนี่ยังมีวัดที่อาจารย์ปฏิบัติ
จานไทย
สุดเลิศของสมาธิของพระปฏิบัตินะคะ
ผมไปดูอะโวคาโดนะอาจารย์
อาจารย์ติ๊กด้วยนะคะมีวัดป่าห้วยลาดด้วยนะคะ มีทั้งวัฒนธรรม ประเพณีขนบธรรมเนียมทุกอย่างนะคะภูเรือ ค่ะ ภูเรือค่ะ
โอ้อัน
ข้องใหญ่นะคะข้องใหญ่แคมปิ้งนะคะ
เขาละ
เชิญนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีสุดยอด สุดยอดจริงๆเนี่ยอันนี้คือความสุขนะคะเชิญทุกคนมาเที่ยวตรงนี้นะคะ มากินแก้วมังกร กินอะโวคาโดเงาะมีทั้งเงาะทั้งทุเรียนนะคะภูเรือค่ะ ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ